สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกันกับไตเติ้ลกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ห่างเหินจากการทำรีวิวคลิปวิดีโอไปเยอะเลยนะครับ วันนี้พอเป็นวันว่างๆสักนิดหน่อยก็เลยขอทำ Preview เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เพิ่งกลับมาจากซีคอนสแควร์ไปเจอตัวนี้มาปุ๊บนะครับ นั่นก็คือ เลอซาชานะครับ Chic Hair Dryer นะครับ ก็เป็นไดร์เป่าผมนี่แหละสำหรับทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายเนี่ยก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับ ว่าไตเติ้ลเนี่ยเดินทางบ่อยมากนะครับ ไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้โดยเฉพาะเดือนธันวาคมนี้แหละ เป็นเดือนที่เดินทางครบทั้งเหนือกลางออกตกใต้นะ ครบหมดเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีไดร์ติดตัวมาบ้างประกอบกับการที่ตัวเองเนี่ยตัดผมแล้วก็เปลี่ยนทรงผมใหม่โดยเน้นเป็นทรงผมที่แบบว่าอาจจะไม่ต้องเซตอะไรมาก แต่มันก็ออกจะยาวๆนิดนึง เพราะนั้นต้องไดร์ให้มันอยู่ทรงนะครับ ก็เลยไปได้ตัวนี้มานะครับ ก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะ เพียงแต่ว่าเอามารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ เอามา Preview ให้ดูเฉยๆ ก็มันก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ขนาดก็ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตามที่เขาบอกไว้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งลมก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะ อยู่ในระดับกลางๆ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับ อ่า ที่ซื้อเพราะว่าส่วนหนึ่งคือมันลดราคานะครับ ลดราคาด้วยนี่นะครับ มันลดราคาก็จาก ห้าร้อยเก้าสิบ ก็เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ขนาดเล็กเท่านี้แหละ อ่า เทียบมือให้ดูเลยนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดแล้วก็สามารถพับได้ด้วยเห็นไหมครับว่านี่สามารถยืดออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ามันดียังไงถึงซื้อมานอกจากราคาถูก จะบอกว่าคนขายเขาก็บอกข้อมูลสองอย่างผมก็ซื้อเลยนะ อันที่หนึ่งก็คือมันลดราคาเหลือจาก ห้าร้อยเก้าสิบ เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท อันที่สองเนี่ยด้วยความที่คนขายบอกว่าตอนแรกก็ก็เล็งอีกยี่ห้อนึงไว้เขาบอกว่าถ้าเกิดมีปัญหาก็สามารถส่งซ่อมไปที่ศูนย์เขาได้เลย แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดไปยี่ห้อนี้เนี่ยสามารถเดินมาที่โลตัสนะครับ แล้วก็เอามาให้เขาได้เลยนะครับ เขาก็บอกว่ารับประกันหนึ่งปีด้วย ทีนี้ข้อสังเกต อันนี้ถือว่าเป็นทริคในการเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรทุกอย่าง ถ้าอยากจะรู้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นเนี่ยผ่านมอกหรือเปล่าให้ดูจากปลั๊กนะครับ นี่ ถ้าเกิดปลั๊กเป็นแบบสองขาแบบนี้ต้องเป็นแบบกลมแบบนี้เท่านั้นนะ ต้องเป็นปลั๊กแบบกลมแบบนี้เท่านั้นถึงจะการันตีว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อนั้นเนี่ยผ่านมอกเรียบร้อยไม่ต้องมาไม่ต้องกังวลนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกล่องมีไหมอ่า ก็มีมอกบอกชัดเจนด้วยนะครับ เพราะนั้นก็ไม่ต้องกลัวแล้วล่ะว่ามันจะไม่มีมอกทีนี้เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู อ่า ก็ความแรงมันอยู่ที่หนึ่งวายตกใจ <laughs> ปุ่มมันเผลอเปิดไว้อะความแรงมันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ เพราะมันนั้นก็แรงอยู่ในระดับหนึ่งอ่าอันนี้อันนี้ก็มีให้เลือกลม ลมธรรมดานะครับอ่าลมความแรงอยู่ที่ระดับหนึ่งนะครับ กับระดับสองก็จะแรงนิดนึงนี่นะครับ ลมที่ออกมาถามว่าร้อนไหมร้อนนะครับ ร้อนในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ลมก็ค่อนข้างแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อืม ก็ถือว่าคุณภาพคุ้มราคา แล้วก็ยังมีการรับประกันกันอีกถึงหนึ่งปีนะครับ แล้วก็เอาไปที่ศูนย์ของ Tesco Lotus ได้เลยแบบนี้ก็สบายใจก็เลยเอาฝากมา Preview ให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนละกัน บ๊ายบายครับ